นี่ครับมะละกอที่มันล้มนะครับ ไม่ต้องตัดทิ้งนะครับ อันนี้หลายเดือนแล้วเนี่ยสักสองสามเดือนได้แล้วมั้ง พอเราไม่ตัดทิ้งเราก็ยกขึ้นเอียงๆไว้อย่างนี้นะครับ มันก็ไม่ตายนะครับนี่ เนี่ยผลสุกแล้ว ถ้าอยากกินก็มาเก็บได้ ถ้าไม่อยากกินก็ปล่อยให้นกกินไป นะสุกทุกต้นเลยครับนะ อันนี้มะละกอฮอลแลนด์ด้วยนะครับเนื้อจะเยอะมากครับ อร่อยเลยรสชาติอร่อย ฝั่งโน้นอีกสองต้นก็ อ่านั้นก็อันนี้ก็เริ่มสุกแต่นั้นนะต้องเก็บได้แล้วถ้าจะกิน นะ ไม่ไม่ภายในพรุ่งนี้เมื่อเรืนนี้ก็นกก็กินแล้วครับ เพราะมันจะเละแล้ว อันนี้ก็คือ วิธีการ ดูแลต้นมะละกอนะครับปลูกไว้ ในกรณีที่มันล้มนะครับ ไม่ต้องตัดทิ้งนะครับ มันก็อยู่ได้ครับ แล้วมันก็ออกลูกเนี่ยมันก็แตกแตกยอด ออกลูกเพิ่มแล้วนะครับ ต้นนั้นนะเพิ่งล้ม แต่ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าจะจะรอดหรือเปล่า พอดีล้มแล้วไม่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 เห็นครับมันแช่น้ำไปหลายวันเลย เพิ่งมาขึ้น แต่ก็ดูท่าทางแล้วน่าจะรอดนะครับ <coughs> นี่ครับมันแช่น้ำลูกก็แช่น้ำไป แต่ยอดยังสดอยู่ครับ